อาการปวดหลังหากไม่รักษาให้หายอาจส่งผลให้พังทั้งร่างเพราะหลังเป็นส่วนที่เชื่อมต่อทั่วร่างกาย สาเหตุของอาการปวดหลังมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากความผิดปกติของโครงสร้างร่างกายไม่ว่าจะเป็นจากกล้ามเนื้อที่เกร็งอักเสบข้อต่อที่ยึดติดและจากแนวกระดูกที่ไม่สมดุลทำให้มีปัญหาหมอนรองกระดูกและเส้นเอ็นรอบๆข้อต่อกระดูกสันหลังจนทำให้เกิดอาการปวดหลังขึ้นมาค่ะ ถ้าปวดหลังเรื้อรังจากการรักษาไม่ตรงจุดการทำงานแบบซ้ำๆอย่างเดิมทำให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้ไม่เต็มที่จนเกิดการบาดเจ็บซ้ำๆเป็นปัญหาต่อเนื่องระยะยาวมักส่งผลกระทบต่อส่วนอื่นๆของร่างกายร่วมด้วยดังต่อไปนี้ค่ะ ปวดเข่าเนื่องจากกล้ามเนื้อที่หลังมีเยื่อหุ้มบางส่วนที่ลิงก์ไปถึงเข่าเกิดการดึงรั้งไม่สมดุลเกิดแรงกดเบียดที่เข่ามากกว่าปกติ ปวดส้นเท้าปวดฝ่าเท้าเมื่อปวดหลังร่างกายกลัวต่อการลงน้ำหนักฝั่งที่ปวดและทดแทนด้วยการเลี่ยงลงอีกฝั่งเกิดความไม่สมดุลทำให้บาดเจ็บและมีปัญหาที่ฝ่าเท้า ปวดคอบ่า บางครั้งอาจร้าวเข้ากระบอกตาร้าวขึ้นศีรษะเนื่องจากกล้ามเนื้อมัดลึกของหลังจะเกาะยาวตลอดแนวกระดูกสันหลังแรงตึงตัวอาจส่งผลไปถึงคอบ่าไหล่ เหนื่อยง่ายหายใจไม่อิ่มหายใจลึกๆรู้สึกติดขัด กล้ามเนื้อหลังช่วงบั้นเอวมัดลึกถ้ามีการเกร็งตัวมากๆจะจำกัดการขยายตัวของชายโครงปอดจะขยายตัวได้น้อยส่งผลต่อการหายใจ ความตึงรั้งของกล้ามเนื้อหลังอาจส่งผลถึงการไหลเวียนของระบบประสาทอัตโนมัติที่ส่งผลต่อการย่อยอาหารและการขับถ่ายเพราะระบบประสาทอัตโนมัติเป็นรากประสาทที่ออกจากข้างๆกระดูกสันหลังหากมีการเกร็งตัวมากของกล้ามเนื้อหลัง จะส่งผลให้การย่อยอาหารยากขึ้นเกิดภาวะท้องอืดหรือมีการบีบตัวของลำไส้น้อยลงทำให้ท้องผูกได้ค่ะ รู้อย่างนี้แล้วการดูแลรักษาอาการปวดหลังให้ตรงจุดจึงเป็นสิ่งสำคัญจะได้ไม่มีปัญหาตามมาภายหลังค่ะ สำหรับอาการปวดหลังเอินเวย์เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะโดยใช้หลักการทะลวงหลอดเลือดและเส้นลมปราณบริเวณคอบ่าไหล่ให้โล่ง สลายภาวะเลือดคั่งช่วยให้ข้อต่อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อและกระดูกคอได้รับการหล่อเลี้ยงจากเลือดได้อย่างเพียงพอลดภาวะเส้นลมปราณติดขัดไม่พึ่งยาแก้ปวดช่วยให้มีโอกาสหลีกเลี่ยงการผ่าตัดจากโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท สารพัดอาการปวดการแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า